สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า จะมาตอบคำถามดีกว่าว่าช้อนกาแฟ เนี่ย ปกติแล้วตักทีนึงเนี่ยมันได้ กี่อยู่กี่กรัมนะครับ ทุกๆคนก็อยากจะได้เขาเรียกอะไรอะ perfect cup อยู่แล้วเนอะว่าแบบว่าอยากจะได้กาแฟที่ปริมาณพอเหมาะแต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่าช้อนหนึ่งมันประมาณเท่าไหร่ช้อนที่เขาแถมๆมาเนี่ยจริงๆผมว่ามันก็โอเคอยู่นะคราวนี้ผมจะลองตักให้ดูแล้วกันจะได้รู้กันเลยว่าเท่าไหร่เนี่ยช้อนหนึ่งอันนึงเนี่ยปกติผมก็ใช้ช้อนเนี่ยพกไปนะครับ ถ้าเกิดตักเป็นกาแฟเม็ดถ้าผมตักเป็นกาแฟเม็ดแล้วกันอ่ะผมตักดูแล้วกันตักปกติสมมติถ้าเกิดตักแล้วเอามือลูดให้มันแบบว่าอู้ ลูดให้มันแบบ พอดีกับขอบเลยนะมันก็จะได้ประมาณ หกกรัม เนอะซึ่งปกติแล้วกาแฟในหนึ่งถ้วยเราจะใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมประมาณนั้นนะครับคราวนี้อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ผมคิดว่าปกติเวลาผมตักผมก็จะตักพูนๆไปเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากตักพูนๆไปเลยแล้วก็ใส่ไป อ่ามันก็จะได้ประมาณเจ็ดกรัมพอดีเนอะเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้คราวนี้มาลองช้อนแถมมาอีกอันนึงดีกว่าส่วนใหญ่ไซส์มันก็จะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่หรอกนะครับช้อนแถมอันนี้ถ้าตักกาแฟเม็ด บางทีแบบว่าเราอาจจะต้องลองของเราดูก่อนนะครับแต่มันก็จะใกล้ๆกันถ้าเกิดตัดแบบรูดไปเลยให้มันแบบพอดีกับฝาข้างบนนะ คนส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบให้มันพอดีอะให้มันพอดีกับขอบอย่างนี้ใช่ไหมอืมจะได้แบบพอดีทุกครั้งนี่ปรากฏว่าได้แค่ห้ามันไม่พอเนอะเอาเวลาเราใช้เราก็เลยอาจจะต้องเยอะกว่านั้นนิดนึงอาจจะต้องตักพูนๆเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าอ่า กาแฟทุกอันอะตักพูนๆไว้ก่อนเลยอู้ตกสองเม็ด เห็นไหมพอตักพูนๆปุ๊บมันถึง ตักพูนๆทุกอันเลยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเทคนิคที่เอามาฝากกัน อ่าถ้าเป็นกาแฟเป็นผงแล้วกันอ่ะดูกาแฟเป็นผงหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเป็นกาแฟผงอย่างนี้ อืมกาแฟผงช้อนนี้นะช้อนนี้มันจะเล็กกว่าช้อนนั้นนิดนึงผมรู้สึกว่าอันนี้คือตักพอดีตักแล้วลูดขอบให้มันพอดี พอลงไปปุ๊บ ก็ได้เท่ากันเนอะเท่ากันกันกับเมื่อกี้ก็คือห้า นะครับเพราะฉะนั้นลองตักพูนๆดู อ่ะลองตักพูนๆให้ดูเลย นะครับว่ามันได้เท่าไหร่จะได้รู้ๆกันไปเลยนะผมตักพูนๆเลยปึ้งโอเคก็ประมาณแปดเพราะฉะนั้น เจ็ดถึงแปด กรัมเนี่ยปกติอ่ะใส่น้อยกว่าเอ่อปกติก็จะใส่เกินอ่ะ เกินหกกรัมขึ้นไปอยู่แล้วนะหก เจ็ดกรัมถ้าเกินมาแปดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามักจะไม่ใส่น้อยกว่าใส่น้อยกว่ากาแฟมันก็จะจืดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันถ้าตักใหญ่ๆเกินเกินไป อ่ะตักมั่วๆไปนะดูนะเห็นมันนูนๆเลยพูนๆเลยใส่ลงไป ก็เนี่ยเจ็ดแปดกรัมเหมือนกันนะครับเมื่อกี้อาจจะพูนเยอะเพราะฉะนั้นเทคนิคการใช้ช้อนพวกนี้ก็ ก็คือ อ่าตักให้มันพูนๆไว้ก่อน แค่นั้นเลยนะครับเทคนิคที่ใช้ช้อนพวกนี้นะส่วนใหญ่ไซส์ก็พอๆกันขนาดก็ใกล้ๆกันนะครับโอเคครับผม